ເອົາ ອັນນີ້ເນາະ ກຳລັງຈະເດີນທາງໄປ
ພາກັນກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ລະ? ກິນແລ້ວ.
ບໍລິຈາກ ຫຼືວ່າໄປແຈກອາຫານໃຫ້ທາງນ້ອງນ້ອຍນັກຮຽນຢູ່ ນ້ອງນ້ອຍນັກຮຽນຄົນພິການຢູ່ແຂວງຫຼວງພະບາງເນາະ.
ໂມທະນາບຸນນຳ ໄດ້ບຸນຫຼາຍ
ນີ້ເດີ ກຳລັງຈະເດີນທາງ ກຳລັງເດີນທາງອອກມາແລ້ວເນາະ ໄປແຈກອາຫານໃຫ້ກັບນ້ອງນ້ອຍນັກຮຽນຄົນພິການຢູ່ແຂວງຫຼວງພະບາງ. ເອົາ ບັດນີ້ເຮົາເດີນທາງໄປນຳກັນເລີຍເນາະ. ເປັນໂຮງຮຽນສຶກສາຄົນພິການຢູ່ແຂວງຫຼວງພະບາງນີ້ແຫຼະ ກຳລັງເອົາອາຫານການກິນເນາະ ໄປແຈກໃຫ້ທາງນ້ອງນ້ອຍນັກຮຽນ. ເອົາ ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ເດີນທາງມາຮອດແລ້ວເນາະ ໂຮງຮຽນສຶກສາຄົນພິການ ຫຼືວ່າໂຮງຮຽນສຶກສາພິເສດເນາະ ຢູ່ແຂວງຫຼວງພະບາງ. ດຽວນີ້ກໍໄດ້ມາຮອດໂຮງຮຽນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ໄດ້ເອົາອາຫານມາແຈກໃຫ້ທາງນ້ອງນ້ອຍນັກຮຽນຢູ່ໂຮງຮຽນສຶກສາພິເສດເນາະ ຫຼືວ່າສຶກສາຄົນພິການຢູ່ແຂວງຫຼວງພະບາງ. ຢູ່ໃນໂຮງຮຽນຖືວ່າກໍມີການກວ້າງຂວາງດີເນາະ ຖືວ່າເປັນໂຮງຮຽນທີ່ສະອາດເນາະ ໃນການ ຖືວ່າກົດລະບຽບ ຫຼືວ່າໃນການດູແລໂຮງຮຽນນີ້ຂອງຄູອາຈານກໍຖືວ່າເປັນລະບົບລະບຽບ. ກໍອາດຈະເປັນຍ້ອນນ້ອງນ້ອຍນັກຮຽນອາດຈະຟັງຄວາມແດ່. ໂຮງຮຽນຖືວ່າໂອເຄ ສະອາດງາມ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ສອບເສັງຂອງທາງນ້ອງນ້ອຍນັກຮຽນເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນໄດ້ສອບເສັງມື້ນີ້ ພໍດີໄດ້ເອົາອາຫານມາແຈກທາງນ້ອງນ້ອຍນັກຮຽນເພິ່ນແລ້ວ ພໍດີຖືກມື້ເພິ່ນສອບເສັງ. ມາຮອດໂຮງຮຽນ ທາງນ້ອງນ້ອຍນັກຮຽນເພິ່ນກໍໄດ້ມາຊ່ວຍຂົນເຄື່ອງ ຫຼືວ່າຂົນອາຫານການກິນເນາະ.
อยู่ในโรงเรียนศึกษาพิเศษคนพิการอยู่แขวงหลวงพระบางนี้มีน้องน้อยนักเรียนทั้งหมด ในศกเรียนนี้มีอยู่ 78 คือว่ามี 78 คนเนาะ อันนี้ได้มาฮอดบ่อนที่จะ กินข้าวเนาะอยู่ของโรงเรียนคือ ห้องอาหารของโรงเรียน ศึกษาพิเศษคนพิการอยู่แขวงหลวงพระบาง อันนี้เป็นห้องอาหารเนาะ น้องๆนักเรียนกำลังสอบเสังแล้วกำลัง จะลงมา รับประทานอาหารหรือว่ากินอาหารเนาะ
ซื้อพัดลมเลย เอาเข้าไปกับแม่ ป้าเอ้ยเข้ามาถ่ายรูป เอาถ่าย
ย้ายเลยจ้ะย้ายเลย ย้ายไปเลย กำลัง แจกยายอาหารเนาะ โอเค ไปเลย อันนี้อยู่โรงเรียนศึกษาพิเศษแขวงหลวงพระบางเนาะหรือว่าศึกษาคนพิการอยู่แขวงหลวงพระบาง ได้มา แจกยายอาหารเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสอบเสังมื้อทำอิฐ ของทางน้องน้อยนักเรียน ท่านได้ มี ใจศรัทธาเนาะอยากมา แจกหรือว่ามาทานอาหาร ก็สามารถ มาพัวพันทางครูบาอาจารย์หรือว่าทางอาจารย์เนาะทาง ครูอาจารย์เพิ่นได้เรามาแจกได้ อยู่ที่ โรงเรียน ศึกษาพิเศษหรือว่าศึกษาคนพิการในแขวงหลวงพระบางมาติดต่อทางผอ.หรือว่าทางอำนวยการโรงเรียนเพิ่นได้
จากพวกไทยคุณ อยู่นี่ เอาตั้ง นะฮะ เอาถ้ามันได้ดังใจ
พูดหมดแล้วอย่างพี่
อยู่พุ่นยังที่ไปเอาตัวนี้ไหม มายามันคบกันได้ ทางน้องน้อยนักเรียนเนาะอันนี้คือทางน้องน้อยนักเรียนนี่จะปากบ่ได้แล้วก็ฮู้บ่ได้ยินเนาะ จะใส่การสื่อสารกันโดยภาษามือใส่มือเนาะ อาหารก็จะมีเป็นข้าวผัดเนาะและน้ำหวานแล้วก็มีขนมแดเนาะ มีน้ำอัดลมนะก็คือเป็นทางน้ำโค้ก น้ำอัดลม นี่เนาะทางน้องน้อยเพิ่น ได้ใส่เป็น ภาษามือในการสื่อสารกันเนาะ ก็คือหูบ่ได้ยินแล้วก็ ปากบ่ได้เนาะ ท้ายคลิปนี้ท่านได้เนาะสนใจหรือว่า ใจศรัทธาเนาะ อยากมาแจกเป็นอาหารการกิน ให้แก่น้องน้อยนักเรียนอยู่ที่ โรงเรียนศึกษา พิเศษคนพิการแขวงหลวงพระบางก็สามารถมาติดต่อทาง อำนวยการโรงเรียน มาพัวพันเพิ่นได้เนาะมาแจก เป็นอาหารการกินเป็นอะไรก็ได้เนาะแล้วแต่เฮาเนาะเป็นน้ำก็ดี น้ำอัดลมน้ำมันได้ก็ดี โอเคท้ายคลิปนี้นะก็ฝากซอง Noumnoy บ้านนาให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ ทุกคนจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะ